สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะพูดถึงการสร้างสรรค์ งานรูปทรงจาก รูปเรขาคณิตจากงาน2มิติเป็นงาน3มิติเดี๋ยวลองมาดูกันครับ รูปแรก วงกลม วงกลม ถ้าเราลักษณะเป็นวงกลม2มิติอย่างนี้ถ้าเราแรงเงาให้น้ำหนักขึ้นมันจะกลายเป็นรูปทรงนะครับ แล้วเพิ่มเงา ที่พื้นนิดหนึ่งมันจะกลายเป็นเหมือนว่าเป็นลูกกลมๆไม่ใช่เป็นวงกลม อันที่สอง วงรี วงรีถ้าเราใส่ความหนา ขึ้น จากภาพ2มิติมันจะกลายเป็น3มิติ นี่คือลักษณะการสร้างสรรค์วงรีนะครับ อันที่สาม รูปสี่เหลี่ยม จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าเผื่อเราใส่ความลึก หรือความหนาเข้าไป มันก็จะกลายเป็นรูปทรงที่มีมิติมีความหนาความสูงขึ้น ทำให้ภาพดู ไม่จำเจ น่าเบื่อหน่ายในการที่จัดการรูปองค์ประกอบของรูปเพื่อจะให้เกิดดูมีมิติขึ้น หรืออย่างนี้ รูปสามเหลี่ยมเราสร้างสามเหลี่ยมให้เป็น พีระมิดซะ โดยเพิ่มความหนาเข้าไป เพื่อไม่เกิดการเบื่อหน่ายแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของ การตัดจากยอดแหลม ให้เป็นสี่เหลี่ยม หรือ ส่วนโค้งอย่างนี้ อันนี้ก็กลายเป็นกลวย กลม ตัดยอดแหลมออก เป็นกลวยที่ถูกตัดยอดออก นี่คือลักษณะการร่างคร่าวๆการเขียนรูปร่างให้เป็นรูปทรงนะครับมีอย่างไหนอีกอาจจะเป็นรูปเหลี่ยม รูปเหลี่ยมก็สามารถที่จะเพิ่ม มิติให้เขากลายเป็นภาพสามมิติได้ อย่างนี้หรือ สามเหลี่ยม นี่คือลักษณะของรูปทรงเรขาคณิตที่สามารถที่จะมาสร้างเป็น งานที่น่าสนใจขึ้นจาก2มิติก็จะกลายเป็น3มิติหรือลูกกลมๆอย่างเนี้ย นะครับ แล้วก็ตัดออกซะ เฉียงออกก็กลายเป็น รูปที่เปลี่ยนลักษณะไปแต่ก็ยังคงเรื่องของ เรขาคณิตอยู่ ดังนั้นรูปแบบต่างๆเหล่านี้ในการตัด ในการสร้างนักเรียนก็สามารถที่ไปประยุกต์ใช้เพื่อจะให้มันเหมาะสมกับชิ้นงานที่เราออกแบบ ว่าเราต้องการงานประเภทไหนซึ่งรูปแบบของรูปทรงเรขาคณิตเหล่านี้ เป็นแนวทางในการที่จะไปออกแบบในเรื่องของการ ออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ เช่นพวกโต๊ะเก้าอี้ ภาชนะต่างๆหรือว่าเป็นการออกแบบพื้นฐานในเรื่องของงานทัศนศิลป์หรืองานเขียนแบบก็ได้นะครับการทำงานของภาพพวกนี้การเขียนงานพวกนี้นักเรียนต้องฝึกทำอยู่บ่อยๆฝึกร่างบ่อยๆขีดเขียนบ่อยๆแล้วมันจะเกิดการคล่องตัวแล้วก็มีความชำนาญแต่ถ้าเผื่อนานๆทำทีความสวยงามความเหมาะสมความ ลงตัวระหว่างรูปร่างหรือรูปทรงที่ภาพที่เราเขียนมันจะ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมันก็จะน้อยแต่ถ้าเราทำอยู่บ่อยๆซ้ำๆแล้วเราจะรู้ว่าจุดบกพร่องจุดไหนที่จะต้องแก้ไขมันก็จะทำให้เราคล่องขึ้นดังนั้นฝากเด็กๆไว้นะครับว่าถ้าเราอยากเก่งในเรื่องของงานทัศนศิลป์ อยากร่างภาพสวยอยากเขียนภาพสวยเราต้องฝึกอยู่ บ่อยๆคราวหน้าเจอกันครับ